สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กๆช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ เว็บไซต์ This is Anfield นะครับ ได้ออกมาสรุปเรื่องที่น่าสนใจที่เยเกนคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมนะครับ ที่ทีมลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมเบรนท์ฟอร์ดในเวลา 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้ไว้ดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1นะครับ คล็อปได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เจมส์ มิลเนอร์ย้ายไปทีมไบรตันไว้ว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เขาได้มีโอกาสพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเจมส์ มิลเนอร์ ซึ่งการพูดคุยกันในครั้งนั้นนะครับ เป็นไปด้วยดีนะครับ ใจจริงแล้วเขาอยากให้มิลเนอร์ทำงานร่วมกันกับเขาให้นานกว่านี้นะครับ เพราะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในทีมลิเวอร์พูลตลอด 7 ปีกว่าที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีมิลเนอร์ครับเรื่องที่2นะครับ คล็อปออกมาพูดเรื่องของอเล็กซิส แม็ก อัลลิสเตอร์ว่าข่าวแม็ก อัลลิสเตอร์นะครับก็เหมือนกับข่าวซื้อขายนักเตะข่าวอื่นๆนะครับ เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ เขาแค่หวังว่าจะได้ทำตามใจที่ตัวเองต้องการก็พอแล้ว และคล็อปนะครับก็เปลี่ยนเรื่องพูดนะครับ ไปพูดเรื่องที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นเกมโต้กลับได้ดีและเรื่องที่3นะครับ เรื่องต่อมาก็คือคล็อปนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเขาเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าทีมลิเวอร์พูลเริ่มกลับมาในทิศทางที่ถูกต้องได้อีกครั้ง ตั้งแต่เกมครึ่งหลังที่ทีมลิเวอร์พูลแข่งกับทีมอาร์เซนอลครับเรื่องที่4นะครับ คล็อปเปิดเผยว่าเกมที่ทีมลิเวอร์พูลนะครับสามารถตีเสมอทีมอาร์เซนอลได้เป็นเกมที่สำคัญมากๆจริงๆนะครับ ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลเริ่มเล่นเกมรับและควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น สิ่งต่างๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีภายในเวลาชั่วข้ามคืน ทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องใช้เวลาครับและเรื่องที่5นะครับ คล็อปพูดถึงความพร้อมของลูกทีมว่าโชต้านะครับยังมีปัญหาที่หลังแม้จะลงฝึกซ้อมได้เมื่อวานนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซ้อมมากนักนะครับ เฟอร์มิโน่นะครับไม่ได้ลงซ้อมนะครับเลยนะครับ แต่น่าจะลงซ้อมได้ในอาทิตย์หน้านะครับ ส่วนเฮนเดอร์สันนะครับ ตอนนี้คล็อปกำลังรอดูผลการสแกนร่างกายของเฮนโดอยู่ครับ แต่คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ ต้องดูกันอีกทีในวันนี้ครับ และเขาหวังว่านะครับติอาโก้จะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆในช่วงปีซีซั่นได้ครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เยเกนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมคืนนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์คนดังจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของคล็อปป์นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงนโยบายการซื้อนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งคล็อปป์นะครับยืนกรานแล้วว่าทีมลิเวอร์พูลจะไม่ยอมให้ทีมคู่แข่งโก่งราคานะครับหรือขูดเลือดขูดเนื้อโดยเด็ดขาด เพียงเพราะทีมลิเวอร์พูลต้องการกองกลางคนใหม่ เจมส์เพียร์สนะครับได้ออกมาบอกข้อมูลเรื่องนี้ไว้ว่า แม้ว่าตอนนี้นะครับ3นักเตะเป้าหมายของทีมลิเวอร์พูลอย่างอเล็กซิส แม็ก อัลลิสเตอร์ของทีมไบรตัน เมสัน เมาท์ของทีมเชลซี และไรอัน กราเวนเเบร์กของทีมบาเยิร์นมิวนิกจะเป็น 3 นักเตะเป้าหมายสูงสุดของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ แต่คล็อปป์นะครับก็เปิดเผยว่าเขานะครับก็พร้อมที่จะไปเลือกนักเตะรายอื่นๆในทันที หากพบว่ามูลค่าของนักเตะเหล่านั้นสูงเกินกว่าความเป็นจริงคล็อปป์นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ว่าถ้านักเตะที่ทีมเราสนใจถูกตั้งราคาสูงเกินกว่าความเป็นจริง ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็พร้อมที่จะไม่ซื้อนะครับเขารู้สึกมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วทีมลิเวอร์พูลจะได้ผู้เล่นที่ต้องการที่เข้ามาช่วยเหลือทีมได้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน 100% นะครับจนกว่านักเตะเหล่านั้นจะเซ็นสัญญา ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขา ผู้เล่นนะครับที่ได้รับความสนใจไม่ใช่ตัวเลือกเดียวที่ทีมลิเวอร์พูลมีทุกครั้งนะครับที่มีข่าวออกมาว่าทีมลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้นักเตะคนนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแต่ถ้าทีมต้นสังกัดของตัวนักเตะไม่ต้องการขาย หรือมีทีมอื่นพร้อมจ่ายมากกว่าในราคาที่ทีมลิเวอร์พูลจ่ายไม่ได้ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี แต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็เชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลจะได้นักเตะที่ต้องการนะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเจมส์เพียร์สนะครับซึ่งคล็อปป์ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขาและทีมลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ยอมเด็ดขาดนะครับให้ทีมคู่แข่งโก่งราคานะครับหรือขูดเลือดขูดเนื้อโดยเด็ดขาดในการซื้อนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ และพร้อมนะครับเปลี่ยนใจไปซื้อนักเตะเป้าหมายรองๆนะครับในราคาที่ไม่แพงเกินจริงทันทีนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับคล็อปป์เชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลจะได้นักเตะตามสเปคที่ต้องการที่สามารถช่วยเหลือทีมได้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ทางเว็บไซต์ This is Anfield ได้คาดการณ์กันเอาไว้นะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2 line up นะครับผม line up ที่1นะครับผู้รักษาประตูก็คืออลิซอนนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรเบอร์สัน ฟานไดค์ โคนาเต้ อาร์เล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับกองกลางนะครับประกอบไปด้วยโจน ฟาบิโย และเอเลียสนะครับส่วนกองหน้านะครับนูนเยส กักโป และซาร่านะครับส่วน line up ที่2นะครับที่ทางเว็บไซต์ This is Anfield ได้จัดเอาไว้ก็คือผู้รักษาประตูนะครับอลิซอนนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรเบอร์สัน ฟานไดค์ โคนาเต้ อาร์โนนะครับกองกลางครับโจน ฟาบิโย เฮนเดอร์สันนะครับส่วนกองหน้าเป็นจอต้านะครับชอต้า กักโป และซาร่าครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็น2 line up นะครับที่ทางเว็บไซต์ This is Anfield ได้คาดการณ์เอาไว้ครับ ประเด็นต่อมานะครับผู้ตัดสินในคืนนี้ก็คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับแอนโทนีเทเลอร์นะครับเป็นผู้ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 52 เกมนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับเมื่อแอนโทนีเทเลอร์เป็นผู้ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งทีมลิเวอร์พูลชนะ 29 ครั้งนะครับเสมอ 15 ครั้งและแพ้ 8 ครั้งนะครับก็จับตาดูกันครับว่าคืนนี้แอนโทนีเทเลอร์จะตัดสินได้อย่างเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมากันที่ข่าวตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับซึ่งข้อมูลในวันนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ผมก็พยายามแล้วนะครับที่จะคัดข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากที่สุดมานำเสนอนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ต้องฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณเหมือนเช่นเคยนะครับก็เหมือนอย่างที่คล็อปป์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในครั้งล่าสุดนะครับว่าทุกอย่างในตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรที่แน่นอน 100% นะครับจนกว่านักเตะรายนั้นจะเซ็นสัญญานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลนะครับมาจากหลายนักข่าวเลยทีเดียวนะครับนักข่าวคนที่ 1 ก็คือนิวโจนครับนิวโจนนะครับนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ go.com นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเป็นเป้าหมายอันดับแรกของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้แล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องแข่งแย่งนักเตะรายนี้กับทีมเชลซีและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทีมไบรตันนะครับต้องการค่าตัวประมาณ 70 ล้านปอนด์นะครับและแม็กอลิสเตอร์ต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนอกจากแม็กอลิสเตอร์แล้วนะครับ2ผู้เล่นในทีมไบรตันอย่างมอยเซสไกเซโดและอีวานเฟอร์กูสันก็เป็นอีก2นักเตะในทีมไบรตันที่ทีมลิเวอร์พูลจับตามองอยู่เช่นกันนะครับตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลต้องการกองกลาง 2-3 คนเป็นอย่างน้อยเมสันเมาท์นิโคโลบาเรล่าเจสเปอร์ลินสตอมยูริเตเลมันมาเตอุสนูเนสลูเมนเนเวสพวกนักเตะเหล่านี้นะครับก็ยังคงเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจแม้ไม่ใช่เป้าหมายหลักในตอนนี้ก็ตามนะครับและนิวโจนนะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับข่าวแม็กลิสเตอร์อีกครั้งนะครับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าลิเวอร์พูลนะครับพร้อมแล้วที่จะเพิ่มความพยายามนะครับในการปิดดีลนะครับแม็กอลิสเตอร์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะรู้อยู่แล้วว่านะครับทีมไบรตันนั้นนะครับต้องการค่าตัวแม็กอลิสเตอร์ไว้ที่ 70 ล้านปอนด์ก็ตามครับ นักข่าวคนที่ 2 ก็คือเดวิดลินครับเดวิดลินนะครับนักข่าวสายหงส์นะครับที่รับจ็อบพิเศษให้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 60,000 คนนะครับก็ได้ออกมา รายงานว่านะครับตอนนี้แม็ก อัลลิสเตอร์เป็นเป้าหมายหลักของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้แล้ว และลิเวอร์พูลนะครับกำลังเร่งปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อตัดหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการตัวแม็ก อัลลิสเตอร์เช่นกันนะครับเดวิดลินนะครับยังบอกอีกว่าเมสันเมาท์และไลอันกราเวนเเบร์กก็ยังคงเป็นเป้าหมายที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการครับ นักข่าวคนที่ 3 ก็คือพอจอยครับ พอจอยนะครับนักข่าวสายหงส์ tier 1จากเว็บไซต์ The Times นะครับก็ได้ออกมารายงานเช่นเดียวกันกับเจมส์เพียสว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ยอมนะครับให้ทีมคู่แข่งโก่งราคาขูดเลือดขูดเนื้อหรือเรียกค่าไถ่โดยเด็ดขาดนะครับเพียงเพราะทีมลิเวอร์พูลต้องการกองกลางใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และพร้อมนะครับที่จะหันไปหาเป้าหมายรองๆในทันที เพราะสุดท้ายแล้วนะครับคล็อปป์เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะได้นักเตะตามที่เขานั้นต้องการนะครับ และพอจอยนะครับก็ยังยืนยันข้อมูลชุดเดิมอีกว่าอเล็กซิสแม็ก อัลลิสเตอร์ เมสันเมาท์และไลอันกราเวนเบร์กนะครับเป็น 3 นักเตะเป้าหมายที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการมากที่สุดในตอนนี้เหมือนเดิมครับ นักข่าวคนที่ 4 ก็คือโดมินิกคิงนะครับโดมินิกคิงนะครับนักข่าวสายหงส์จาก Daily Mail นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 100,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องการตัวเมสันเมาท์เช่นกันนะครับความสนใจในตัวเมสันเมาท์ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนนะครับเมสันเมาท์นะครับถูกให้ความสำคัญเทียบเท่าแม็ก อัลลิสเตอร์นะครับการซื้อแม็ก อัลลิสเตอร์ไม่ได้เป็นภาระให้กับการซื้อเมสันเมาท์แต่อย่างใดครับส่วนนักเตะเป้าหมายรองที่ทีมลิเวอร์พูลสนใจนะครับก็มีหลายคนเช่นกันนะครับเช่นโรมิโอลาเวียนะครับเคเฟนตูรามมานูเอลอูกาเต้และมานูโคเน่ครับ นักข่าวคนที่ 5 ก็คือเมลิซาเลดดี้ครับเมลิซาเลดดี้นะครับนักข่าวสาวจาก Sky Sports นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 400,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมไบรตันนะครับต้องการค่าตัวของไมเซสไกเซโดและแม็ก อัลลิสเตอร์มากกว่า 70 ล้านปอนด์ครับเนื่องจากผู้เล่นทั้งสองคนนะครับมีสัญญาระยะยาวและไม่มีเงื่อนไขการปล่อยตัวครับเมลิซาเลดดี้นะครับยืนยันว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังคงสนใจมอยเซสไซเซโดเช่นกันนะครับแต่แม็ก อัลลิสเตอร์นะครับได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลมากกว่าและเป็นเป้าหมายอันดับสูงของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับสำหรับแม็ก อัลลิสเตอร์นะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับพ่อของแม็ก อัลลิสเตอร์พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของทีมต่างๆนะครับทีมไบรตันมีสถานะทางการเงินที่มั่นคงนะครับและกำลังมีโอกาสได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกทีมไบรตันนะครับจึงไม่กังวลเรื่องการขายนักเตะมากนักครับ นักข่าวคนที่ 6 ก็คือเยอรมันกาเซียโกวาเยอรมันกาเซียโกวานะครับนักข่าวสายฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 70,000 คนนะครับได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง thetransferroom.com ไว้ว่าลิเวอร์พูลนะครับใกล้บรรลุนะครับดีลแม็กลิสเตอร์แล้วการเจรจาคืบหน้าในทุกๆวันนะครับอย่างรวดเร็วนะครับแม็กลิสเตอร์นะครับอยากย้ายมาลิเวอร์พูลและร่วมงานกับคล็อปนะครับหากทีมไบรตันและทีมลิเวอร์พูลนะครับตกลงเรื่องค่าตัวกันได้แม็กลิสเตอร์นะครับจะเซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูลถึงปี 2028 นะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมเดียวในขณะนี้ที่แสดงความสนใจในตัวแม็กลิสเตอร์อย่างจริงจังมากที่สุดนะครับราคาค่าตัวโดยรวมนะครับค่าอื่นด้วยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์นะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของแม็กลิสเตอร์มากที่สุดแล้วครับ นักข่าวคนที่ 7 ก็คือแกสตันเอดุนครับแกสตันเอดุนนะครับนักข่าวสายข่าวฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับที่มีผู้ตามทาง Twitter มากกว่า 600,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่กระตือรือร้นในการเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์มากที่สุดนะครับและมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันครับ และนักข่าวคนสุดท้ายนะครับคือนักข่าวคนที่ 8 ก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับโรมาโน่นะครับออกมารายงานว่าแม็กลิสเตอร์นะครับอยากย้ายมาที่ลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับตัวนักเตะนั้นมีใจนะครับแต่ยังคงมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต้องเจรจากันอยู่นะครับซึ่งกระบวนการเจรจาทุกขั้นตอนนะครับระหว่างแม็กลิสเตอร์ทีมไบรตันและทีมลิเวอร์พูลนะครับจะดำเนินการภายใน 2 อาทิตย์ข้างหน้านะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงสนใจแม็กลิสเตอร์เช่นกันนะครับแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขายสโมสรเสร็จเมื่อไหร่นะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจาก8นักข่าวเลยนะครับประจำวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับ ให้ผมสรุปนะครับข่าวการซื้อนักเตะมาขายนักเตะวันประจำวันนี้แบบสั้นๆนะครับตามที่ผมนั้นเข้าใจนะครับผมขอแบ่งข้อมูลข่าวในวันนี้เป็น3ชุดนะครับชุดที่1นะครับคือชุดข้อมูลจากนักข่าวสายหงส์ครับชุดที่2นะครับคือชุดข้อมูลจากนักข่าวสายกลางนะครับที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทีมลิเวอร์พูลนะครับและชุดที่3นะครับคือชุดข้อมูลจากนักข่าวสายฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับมาเริ่มกันที่ชุดข้อมูลชุดที่1นะครับชุดข้อมูลจากนักข่าวสายหงส์นะครับนักข่าวสายหงส์นะครับหลายๆคนนะครับก็ยืนยันว่าแม็กลิสเตอร์เมสันเมาท์และไรอันกราเวนเเบร์กนะครับเป็น3นักเตะเป้าหมายที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการตัวมากที่สุดนะครับช่วงนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเร่งปิดดีลแม็กลิสเตอร์ให้ได้โดยเมสันเมาท์นะครับถูกให้ความสำคัญเทียบเท่ากับแม็กอัลลิสเตอร์อย่างไรก็ตามนะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะไม่ยอมให้ทีมคู่แข่งที่กำลังเจรจา โก่งราคาหรือขายนักเตะเกินราคาจริงในตลาดเด็ดขาดนะครับและพร้อมที่จะหันไปหาเป้าหมายรองๆในทันทีครับเพราะมี list รายชื่อเป้าหมายรองอยู่แล้วนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับคล็อปป์นะครับและลิเวอร์พูลเชื่อว่านะครับจะได้นักเตะตามที่ต้องการอยู่ดีนะครับตามที่ต้องการอยู่ดีนะครับชุดข้อมูลชุดที่2นะครับคือชุดข้อมูลจากนักข่าวสายกลางนะครับนักข่าวสายกลางอย่างเมลิซาเลดดี้มองว่าการซื้อแม็ก อัลลิสเตอร์ไม่ใช่งานง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับและจะน่าจะมีค่าตัวที่สูงมากๆโดยอาจมากกว่า70ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับตัวแม็ก อัลลิสเตอร์นะครับไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาและทีมไบรตันก็ไม่มีปัญหาทางการเงินครับส่วนนักข่าวสายกลางอย่างโรมาโน่นะครับก็ยืนยันว่าการเจรจานะครับคืบหน้าไปมากแต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการเจรจากันอีกประมาณ2อาทิตย์นะครับกว่าเรื่องนี้จะได้ข้อสรุปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ก็คือแม็ก อัลลิสเตอร์นั้นมีใจอยากย้ายมาที่ลิเวอร์พูลครับและชุดข้อมูลชุดที่3นะครับคือชุดข้อมูลจากนักข่าวสายฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับซึ่งนักข่าวสายฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับรายงานตรงกันเลยว่าลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงกับแม็ก อัลลิสเตอร์ไปทุกขณะแล้วนะครับการเจรจาคืบหน้าไปมากขึ้นในทุกๆวันนะครับลิเวอร์พูลนะครับได้ยื่นสัญญาถึงปี 2028 ให้แม็ก อัลลิสเตอร์ได้พิจารณานะครับแม็ก อัลลิสเตอร์อยากย้ายและมาร่วมงานกับคล็อปป์ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแม็ก อัลลิสเตอร์จะย้ายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกคนนะครับก็ต้องลองไปวิเคราะห์และใช้วิจารณญาณกันอีกครั้งนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับคลิปในวันนี้ก็นะครับมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่ผมได้อธิบายไปนะครับหากผมพูดผิดพลาดตกหล่นตรงไหนนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมและพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ